ครับสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้รับประกาศให้เป็นสีฟ้าตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวานะครับซึ่งก็ทำกิจกรรมได้เกือบทุกกิจกรรม จริงๆอีเวนท์ที่ที่จะมาเป็นการเชิญชวนหรือโปรโมทนะครับให้คนมาท่องเที่ยวเมืองกาญเนี่ยนะครับก็ก็มีหลายอีเวนต์นะครับตั้งแต่เมื่อเช้านะครับก็มีกิจกรรม วิ่งเพื่อความสามัคคีวิ่งเพื่อเอกภาพนะครับซึ่งจะมีการต่อต่อเนื่องไปคล้ายๆว่า Run Park นะครับจะวิ่งในสวนสาธารณะต่างๆทุกวันเสาร์นะครับอันนี้เพื่อเป็นการเชิญชวนคนเข้ามาในเมืองกาญด้วยหรือคนในเมืองกาญด้วย และกิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็ในช่วง วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกนะครับของเดือนธันวาคมก็จะมีงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับสี่สิบกว่าปีแล้วเพื่อเป็นการรำลึกถึงในการสร้างสะพานรถไฟ ทางรถไฟสายมรณะนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการแข่งขันจักรยานนะครับโดยโดยการท่องเที่ยวนี่แหละนะครับที่จะเข้ามาในในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่มีอีเวนต์ต่างๆซึ่งโดยปกติแล้วนะครับที่ผ่านมาทุกปีที่ผ่านมาที่ยังไม่มีโควิดเนี่ย สนามกอล์ฟในจังหวัดกาญจนบุรีของเรามีหลายสนามนะครับแล้วก็หลายสนามก็มีที่พักก็จะมีชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวเกาหลีนะเขาเขาพัก ช่วงนั้นเป็นอากาศหนาวในบ้านเขาก็จะมาพักร้อนที่บ้านเราอยู่ยาวเป็นเดือนนะครับต่อไปก็คิดว่าจะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมเสริมเข้ามาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
แล้วมาตรการเอ่อเรื่องของโควิดตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าพูดถึงในเรื่องโควิดนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีหรือในเขตส่งเสริมสุขภาพที่ห้าของเรานี้ ตัวเลขก็อยู่กลางๆนะครับหลายหลายคนก็อาจจะเป็นห่วงว่าเราอยู่ชายแดนนะครับเรามีโรงงานที่มีต่างด้าวอยู่เยอะ แต่ในช่วงที่ผ่านมาของเราช่วงที่พีคที่สุดนะครับก็ยังยังไม่ได้เป็นกลางๆของในเขตห้านะครับตอนนี้ตัวเลขก็ ไม่น่ากังวลแล้วเหลืออยู่ประมาณสักห้าสิบบวกลบนิดหน่อยในแต่ละวันนะครับ ช่วงที่สูงสุดเราก็มีโรงพยาบาลหลักมีโรงพยาบาลสนามนะครับหรือมีโรงแรมรีสอร์ทที่ปรับมาเป็น hospitel เพียงพอรับคนที่ที่ป่วยนะครับในเรื่องของเอ่อการควบคุมโรคการป้องกันโรคเราก็ได้ฉีดวัคซีนนะครับเข็มแรก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนะครับเข็มที่สอง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายแล้วเพราะฉะนั้นก็มีถือว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วนะครับที่จะจัดกิจกรรมต่างๆได้นะครับ
สุดท้ายตอนนี้เอ่อตอนนี้มันมันช่วง season ท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
อยากให้ให้ให้ท่านฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับได้มาเที่ยวเมืองกาญ ซึ่งเมืองกาญเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ชั่วโมงเศษก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาสังเกตในวันหยุดนี้นะครับผมก็มีพรรคพวกที่มาเที่ยวนะครับ หาจองโรงแรมที่พักรีสอร์ทที่ที่มีชื่อเสียงไม่ว่างเลยนะครับตอนนี้ ค่อนข้างจะเต็มนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านได้มาเที่ยวเมืองกาญจนบุรีจริงๆเที่ยวได้ทุกเดือนนี่แหละกาญจนบุรีนะครับแต่ช่วงนี้ถ้าท่านจะมาก็ต้องต้องรีบจองเพราะว่าถ้าเป็นวันหยุดนี้ ที่พักค่อนข้างจะเต็มนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวเมืองกาญแล้วก็ ท่านมาเที่ยวได้อย่างสบายใจนะครับในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต่างๆทุกภาคส่วนตอนนี้โดยเฉพาะภาค ธุรกิจโรงแรมภาคเอกชนต่างหลายแห่งก็ได้มาตรฐานชาแล้วนะครับชาพัฒของของ มาตรฐานในหลายมาตรฐานด้วยของของกรมอนามัยด้วยนะครับ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขัน
น้องโมเมื่อวานก็กวาดไปหลายรางวัลนะคะวันนี้ก็คงมาเอารางวัล
กาญจนบุรีซับชาเลนท์แควน้อยริเวอร์ครั้งแรกของจังหวัดกาญจนบุรีในเรื่องของการแข่งขัน
คุณแม่เตรียมทำตู้ไว้แล้วที่บ้านเก็บถ้วยรางวัล
กระดานยืนพายนะคะก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันรวมทั้งสิ้น
และอันดับที่หนึ่งนะคะได้แก่น้องชนัทการเจริญสุขค่ะ
เก้าสิบห้ารายด้วยกันนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงวัยอายุ เจ็ดสิบสามปี
น้องเค้กใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้
น้องเค้กน้องเค้ก
เล่นง่ายเล่นสะดวกเล่นสนุกนะคะ
นี่เป็นเด็กช่างชมรม Windsurf ส่งเข้าประกวดเอาขอเสียงหน่อยค่ะชมรม Windsurf
และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กาญจนบุรีมีหลากหลายสถานที่
เออ
ที่จะให้พวกเราที่ชื่นชอบในเรื่องของการพายซับได้มาเพลิดเพลินกับบรรยากาศทางธรรมชาตินะคะและเราก็หวังว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจุดประกายให้กับ
ชื่นใจ คนนี้อันดับหนึ่งใช่ น้องเค้กอันดับหนึ่งไปสลับของ
ผู้ที่รักกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬาได้ใช้พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่ในการทำกิจกรรมนะคะสนุกสนุกแล้วก็
ใช่ค่ะ มีสองอันดับค่ะมีสองอันดับ
กับเพื่อนฝูงและครอบครัวนะคะ เรายังมีสถานที่อีกเยอะแยะมากมายอะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวน้อง หนูช่วยไหมคะ
ที่จะให้เรามาเล่นนะคะเปลี่ยน
เดี๋ยวโอเคค่ะค่ะ
เปลี่ยน มุมเปลี่ยนสถานที่เพื่อประสบการณ์สร้างความประทับใจ
เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ
ให้กับตนเองนะคะ
น้องๆ
แล้ว
แบบรุ่นจิ๋ว
เราจะได้พบกัน
มาแข่งสปรินต์กันโหแต่ละคนกระโดดแบบรุนแรง
ในครั้งต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ